สวัสดีค่ะ ฮิอาฮิอาฮิอาวันนี้น้องกะปิคันหางก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะจ๊ะ พร้อมหรือยัง1 2 3ตั้งแต่แต่งสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีโอ๊ยรมเสียเมื่อคืนละฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี โอ้ย9 นิ้วเว้ยเพี้ยนมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วำวางถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีจะทำไงล่ะจ๊ะก็นอนเฉยๆสิความคิดพอหยุดลงปั๊บก็หมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจีโยโยโย จ้า สวัสดีจ้ากันสวัสดีกันอีกครั้งนะจ้าวันนี้น้องกะปิคันหาง ก็ได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ววันนี้เป็นวันที่16มีนาคม2000ไม่ใช่2000ครับ2012ถูกต้องแล้วเป็นวันที่ มีของเล่นใหม่มาให้น้องกะปิแกะกล่องอีกตามเคยเรามาดูกันว่ามันคืออะไร ซึ่งอยู่ในถุงนี้ ทำมันก็คือ i Giant Hot Dog ต่อไปนี้น้องกะปิไม่ต้องพึ่งผัวแผ่นแล้ว ไม่ใช่นะจ๊ะใหญ่มาก จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ i Giant Hot Dog แต่มันคือ นี่จ๊ะ นี่ New iPad 3rd Generation ชื่อยาวโฮก แต่ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้อง เป็นน้องกะปิด้วย ซึ่ง เราได้ทำการ <laughs> ความจริงเปิดไว้แล้ว แต่ว่า เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ บนกล่องนี้ ก็จะเป็นรูป iPad นะครับเหมือนเดิม รูป Apple เหมือนเดิม ชื่อ iPad เหมือนเดิม แล้วก็มี iCloud นะฮะ สัญลักษณ์ iCloud โผล่ขึ้นมาเรามาดูด้านหลังกัน ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ถอยมาคือ32 กิกะไบต์เป็น 4G นะครับไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่ Wi-Fi อย่างเดียว แล้วก็ว่ากันไป ต่อไปเราก็จะมาดูกัน ว่าข้างในจะเป็นเยี่ยงไร นะจ๊ะ เดี๋ยว ตื่นเต้นนะเนี่ยนี่ก็เปิดกันให้ดูเห็นเลยยังไม่ได้แกะออกมาดูเหมือนกันว่ามันคืออะไร สั่งสีดำไปไม่รู้จะได้สีชมพูมาหรือเปล่านะจ๊ะ ก็แป๊บนึงคงต้องใช้ มืออีกมือหนึ่งช่วย ขาตั้งก็ไม่มีโอ้ย ก็เปิดออกมาอย่างนี้นะจ๊ะ นิดนึง เขย่าเขย่านิดนึงนะฮะ นี่ครับเปิดออกมาแล้ว พามพามทารับ มันก็จะได้เป็น iPad ขึ้นมานะครับนี่ ก็จะเป็นเรื่องปกติของ iPad นะจ๊ะ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง ซึ่งเหมือนกันเป๊ะเลยกับอีอันนี้ แต่อันนี้เป็นสีขาวเท่านั้นเอง นะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นสีขาวเท่านั้นเอง โอ้ยเยอะแยะโอเคเรามาดูกันในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นะจ๊ะนะจ๊ะในกล่องมีอะไรบ้างก็มี iPad 1 อัน อันนี้ก็เป็นกล่องใส่คู่มือ อันนี้เป็นสาย USB ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่เอาไว้ต่อเสียบตูด กับ iTunes หรือคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะแดปเตอร์ นะครับอะแดปเตอร์แล้วก็หัวแปลงเป็นของออสเตรเลีย ซึ่งก็รู้สึกว่า มันก็หมดแล้วมีอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง เรามาดูกันในกล่องนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นรุ่น 4G เขาก็จะแถมไอ้เจ้าตัวนี้มาให้ แป๊บหนึ่ง ทำไม ถึง เป็นเยี่ยงนี้ ดูแล้วเหมือนคลิปหนีบกระดาษมากๆเจ้าตัวนี้ ดูครับ เป็นรุ่นใหม่ รุ่นเก่าดีกว่าเยอะ สงสัยลดคอส เอาเงินไปให้ Retina Display หมด นะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรซื้อมาแล้วช่วยไม่ได้ มีอะไรอีก คู่มืออะไรก็ไม่รู้ ให้เข้าไปดูในเว็บอย่างเดียวไม่มีคู่มือนะฮะ เอ๊ะหรือมีคู่มืออ่ะมีคู่มือบอกนู่นนั่นนี่อยู่เหมือนกัน นะจ๊ะ แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้อีกแล้วนั่นก็คือ สติกเกอร์ Apple ไม่รู้จะให้มาทำไมแปะไว้เต็มบ้านไปหมดเอามาแปะหัวน้องกะปิได้หรือเปล่าโอเค ต่อไปก็จบแค่นี้นะครับ เรื่องแกะกล่องเราก็แกะกันแล้วเรียบร้อยต่อไป ไหนๆก็น้องกะปิก็ออกไปซื้อเจ้า iPad แล้ว วันนี้ เขาก็ยังจะ ออก อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ ทาดับ ตาดาดาดา อันนี้คืออะไรเอ่ย เว็บ เนี่ยจ้ะ นั่นคือ Apple TV นั่นเองนะฮะนะจ๊ะ ก็จะเป็นตัวใหม่นะจ๊ะที่จะมี HDMI แล้วก็ 1080p ซึ่งเป็น Full HD แล้วเรียบร้อย แล้วนี่ก็จะเป็นข้างหลังราคา109ดอลเท่านั้นเองหรือเปล่าแพงอยู่ เราก็จะมาเปิดกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยว ขอใช้อีกมือนึงเหมือนเดิมนะจ๊ะ นิดนึง แป๊บหนึ่งนะ ไหนๆก็ไปซื้อมาแล้วใช่ไหมเราก็ ซื้อ2ตัวเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแต่เป็นการเสียตังค์นะจ๊ะเสียตังค์โดยใช่เหตุหรือเปล่า ซึ่งเฮ้ย อันนี้ก็คือ นี่นะจ๊ะ Apple TV เป็นหน้าตาแบบนี้ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลยนะจ๊ะนี่ ข้างหลัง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 อยู่ไหนเอ่ย ข้างหลัง ก็ มันถูก มันต้องลอกออกก่อนนะครับ นะจ๊ะเราค่อยว่ากัน แล้วก็มี รีโมทมาให้นี่นะจ๊ะตอนนี้ก็มี2อันแล้วรีโมทที่บ้าน ข้างในก็จะมี แบบนี้ เป็นสาย power แล้วก็ข้างในก็จะมี นวมมาให้อีก นะครับ นะจ๊ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ เดากันไปนั่นคืออะไร นั่นแหละสติกเกอร์ Apple อีก2อันกลายเป็น4ซึ่งไม่รู้จะเอาไปติดไปตรงไหนสงสัยต้องติด ขาหน้า2ขาหลัง2ซะแล้ว ก็จบการ แกะกล่องของเล่นทั้ง2อย่างนี่นะครับ ไว้เท่านี้ นะจ๊ะ ถ้ามีของเล่นอื่นอีกของ Apple ก็จะมาแกะกล่องกันอีกถ้ามีเงินนะจ๊ะถ้าไม่มีก็คงไม่ได้แกะ ขอบคุณ